ในปี 2026 นี้กองทัพอากาศไทยยังคงใช้เครื่องบินฝึกและโจมตีเบาแบบ Alpha Jet A เป็นหนึ่งในกำลังหลักที่ช่วยเสริมเขี้ยวเล็บทางอากาศ แม้ว่าเครื่องบินรุ่นนี้จะถูกออกแบบและผลิตมาตั้งแต่ช่วงปี 1970 โดยความร่วมมือระหว่างเยอรมนีกับฝรั่งเศส แต่ Alpha Jet A ยังคงพิสูจน์ตัวเองได้ว่าเป็นเครื่องบินที่มีประสิทธิภาพ ใช้งานง่ายและเหมาะสำหรับภารกิจฝึกนักบิน รวมถึงภารกิจโจมตีภาคพื้นดินในสถานการณ์จริง Alpha Jet A ของกองทัพอากาศไทยได้รับการส่งมอบในช่วงต้นทศวรรษ 2000 หลังจากที่เยอรมนีได้ปลดประจำการเครื่องบินชุดหนึ่ง และไทยได้ตกลงจัดซื้อเพื่อใช้งานต่อ โดยผ่านการปรับปรุงและบำรุงรักษาให้เหมาะสมกับภารกิจในประเทศไทย โดยเฉพาะการฝึกนักบินรบในระดับสูง ซึ่งเป็นจุดเด่นของ Alpha Jet A ที่สามารถเชื่อมต่อระหว่างเครื่องบินฝึกขั้นต้น ไปสู่เครื่องบินขับไล่ที่ทันสมัยได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวเครื่อง Alpha Jet A มีลักษณะเป็นเครื่องบินเจ็ตแบบ 2 ที่นั่ง ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟน 2 ตัว มีความเร็วสูงสุดประมาณ 1,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รัศมีปฏิบัติการประมาณ 1,000 กิโลเมตร ซึ่งเพียงพอสำหรับภารกิจฝึกและโจมตีภาคพื้นดินในพื้นที่ใกล้เคียง รูปทรงของมันดูปราดเปรียวคล่องตัวเหมาะสำหรับการฝึกบินที่ต้องการความแม่นยำและความคล่องตัวสูง ระบบอาวุธของ Alpha Jet A สามารถติดตั้งปืนกลขนาด 27 มิลลิเมตรใต้ลำตัวและยังสามารถติดตั้งอาวุธปล่อย เช่นระเบิดนำวิถีหรือจรวดโจมตีภาคพื้นได้ตามต้องการ ซึ่งทำให้มันมีศักยภาพในการสนับสนุนภาคพื้นดินได้ดี แม้จะไม่ได้เป็นเครื่องบินรบหลัก แต่ก็เพียงพอสำหรับปฏิบัติภารกิจสนับสนุนในระดับกองกำลังยุทธวิธีได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านการฝึกบิน Alpha Jet A ถือว่ามีบทบาทสำคัญมากเพราะเป็นเครื่องที่ช่วยให้นักบินสามารถเรียนรู้การควบคุมเครื่องบินเจ็ตความเร็วสูง การใช้เรดาร์และระบบควบคุมต่างๆก่อนที่จะเปลี่ยนไปใช้งานเครื่องบินขับไล่รุ่นใหญ่ เช่น F-16 หรือไกรเพนที่ซับซ้อนกว่านอกจากนี้ยังช่วยลดค่าใช้จ่ายในการฝึกซ้อม เพราะต้นทุนการบินของ Alpha Jet A ต่ำกว่าเครื่องบินขับไล่ไฮเทคอย่างมาก ในปี 2026 นี้กองทัพอากาศไทยยังคงดูแลรักษาและใช้เครื่อง Alpha Jet A อย่างต่อเนื่องโดยมีการปรับปรุงบางส่วนเช่นการเปลี่ยนระบบอิเล็กทรอนิกส์ให้ทันสมัยขึ้น การปรับปรุงภายในห้องนักบินให้รองรับอุปกรณ์การฝึกที่ทันสมัย และการติดตั้งอุปกรณ์จำลองระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์เพื่อให้การฝึกของนักบินใกล้เคียงสถานการณ์จริงมากที่สุด แม้ว่าเครื่องบินรุ่นนี้จะมีอายุมากแล้ว แต่ด้วยการบำรุงรักษาอย่างต่อเนื่อง และการอัปเกรดระบบบางส่วน Alpha Jet A ก็ยังสามารถใช้งานได้ดีในภารกิจฝึกและภารกิจโจมตีเบา โดยมีต้นทุนการดูแลต่ำและยังมีชิ้นส่วนอะไหล่ที่สามารถจัดหาได้ไม่ยาก เพราะยังมีหลายประเทศที่ใช้เครื่องรุ่นนี้อยู่เช่นกัน เช่นไนจีเรีย อียิปต์หรือโปรตุเกส หลายฝ่ายอาจตั้งคำถามว่าทำไมกองทัพอากาศไทยยังคงใช้งานเครื่องบินเก่าอย่าง Alpha Jet A อยู่ในยุคที่เทคโนโลยีทางอากาศพัฒนาไปไกล คำตอบก็คือความสมดุลระหว่างต้นทุนกับประสิทธิภาพ Alpha Jet A ยังคงให้ประโยชน์ในระดับที่เหมาะสมกับงบประมาณ โดยเฉพาะในภารกิจฝึกนักบินที่ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องบินรบสมรรถนะสูงตลอดเวลา ยิ่งไปกว่านั้นยังมีการวางแผนให้ Alpha Jet A ทำหน้าที่เป็นเครื่องบินฝึกขั้นสูงสำหรับนักบินที่จะเปลี่ยนไปใช้ไกรเพนซีดีซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่หลักของไทยในปัจจุบัน โดยผ่านการฝึกกับระบบจำลองสถานการณ์ใน Alpha Jet A นักบินจะสามารถเข้าใจระบบการต่อสู้ทางอากาศได้ดีก่อนขึ้นบินจริง ในระยะยาวกองทัพอากาศไทยอาจมีแผนจะปลดประจำการ Alpha Jet A และแทนที่ด้วยเครื่องบินฝึกแบบใหม่ที่มีเทคโนโลยีทันสมัยขึ้น แต่ในระหว่างนี้ Alpha Jet A ยังคงเป็นกำลังสำคัญที่ช่วยให้การฝึกนักบินราบรื่น มีประสิทธิภาพและประหยัดงบประมาณ การใช้ประโยชน์จากเครื่องบินรุ่นเก่าอย่างคุ้มค่า ถือเป็นสิ่งที่หลายประเทศกำลังทำ โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่งบประมาณทางทหารมีจำกัด การดูแลรักษาเครื่องบินให้สามารถใช้งานได้นานขึ้น เป็นกลยุทธ์หนึ่งที่ช่วยลดค่าใช้จ่ายโดยไม่กระทบต่อความสามารถในการปฏิบัติภารกิจ สรุปแล้ว Alpha Jet A เป็นเครื่องบินที่มีบทบาทสำคัญในกองทัพอากาศไทยในปี 2026 แม้จะไม่ใช่เครื่องบินรบหลักแต่ก็เป็นเครื่องที่ช่วยวางรากฐานให้กับนักบินไทยรุ่นใหม่ ให้มีทักษะความชำนาญและความมั่นใจก่อนที่จะขึ้นบินจริงกับเครื่องรบสมรรถนะสูงในอนาคต สำหรับผู้ที่สนใจด้านการบินทหาร Alpha Jet A คือตัวอย่างของเครื่องบินที่แม้จะเก่า แต่ยังคงมีคุณค่า มีประสิทธิภาพ และเหมาะสมกับยุทธศาสตร์การฝึกของกองทัพไทยในยุคปัจจุบัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ